จากความท้าทายที่เราเจอจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผมยิ่งเชื่อมั่นว่าเกษตรกรคืออาชีพที่มั่นคงที่สุด เพราะสินค้าจากภาคการเกษตร เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหาร ไปจนถึงเครื่องนึ่งห่มและยารักษาโรค ล้วนแต่ต้องพึ่งพาจากภาคการเกษตรทั้งสิ้น โดยเฉพาะในยุคนี้ ยุคที่คนแทบทุกคนต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing เพื่อป้องกันตัวเองจากการแพร่ระบาดการกระจายของโรคระบาด เราจะเห็นได้ว่าคนมากมายหันมาใช้ระบบออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารออนไลน์ การประชุมออนไลน์ และการจัดกิจกรรมต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ ตลาดทั่วโลกยังต้องการสินค้าเกษตรในทุกมิติอีกมากมาย ยิ่งโลกหมุนเร็วขึ้นเท่าไหร่ มนุษย์เราก็ต้องการอาหารมากขึ้นเท่านั้น อะไรที่ง่าย ไม่ซับซ้อน จะตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้น ดังนั้นสินค้าเกษตรจึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุด สวก.จึงเห็นโอกาสอันงามนี้ ที่จะพัฒนาระบบตลาด เพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ ให้แก่เกษตรกรและเอกชนที่รับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากงานวิจัยของเรา เพราะเรายึดมั่นในหลักการที่ว่าตลาดนำการผลิตตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราต้องเตรียมตลาดให้พร้อม เพื่อให้ผลงานวิจัยที่ได้มามีการนำไปใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงในวงกว้าง ในห้วงเวลาแห่งความท้าทายนี้ สวก.ได้ผลักดันให้ผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่เราให้การสนับสนุนทุนวิจัย ก้าวขึ้นวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เช่น Shopee Lazada และเรากำลังพัฒนาระบบออนไลน์ ARDA Showcase ที่ช่วยโปรโมทสินค้าที่ต่อยอดงานวิจัยของเราให้มียอดขายเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้คนไทยทั่วประเทศได้ใช้ผลงานวิจัยของเรา สวก.เชื่อมั่นเสมอว่าสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพจากเกษตรกรไทย จะเป็นแหล่งทรัพยากรที่ทรงคุณค่าที่สุด แก่ประชากรโลก สวก.ภูมิใจผลักดันสินค้าเกษตรไทย สู่ทุกครัวเรือนทั่วโลกด้วยการค้าออนไลน์